บัดนี้เป็นครั้งที่36ตรงกับวันที่15้ธันวาคม2 5 1 8รบข้าพเจ้านิจยาสังจ้าขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาแสงคบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคุณปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สํมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายเปรดจงมานุโมทานานในการเสดสาธายา,ธายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิเป็นสมาธิอันควรแก่การสวกสาธยายมนต่อไปบทสวดจมนุนเทวดาสมันตาจักรวาเลสุขตาคัจฉันติเทวดาสัเตมังมุนีราสะสร้างสิงานทุสักขุโมกตัง สักเค่การมีจะรู้ไปเคลื่อนศีราศเตจันตันิเควิมานียทีเประเทจะเข้ามีตัวรู้ในข้าัหน้ากวว่าทุกมีเขตเตผมมาจะยังตัเทวสารธรรมนิสเมียยาขะขันทัพพนาคาที่ทั้งการสังเกตยังมุนีวารวจะนัยสาตัเมสุนันโตธรรมส่นนารุอยมางพัฒนตาธรรมส่วนนักรุอยมางพัฒนตาธรรมส่นนกการุอยมางพัฒนตา บทสวดน้ำมังกรสิทธิทาถานนโมตัสสะพะพพวะตูอราตสมมาสมพุทัสสะนโมตัสสะพัพพวะตูอราตูสมมาสมพุทัสสะบทสวดสิจากิริยาคาถาเมติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะรังเมเจนะสรจจาเจนะสุถิเมหุตุสพวะทาเมติเมสรณังอัญ <basics> ญ <things> ังธรรมโมเมสรณังวะรังเมเจนะสรจมากเจนะสุถิเมหุตุสาพะทา นาถิเลสาระนังอันยังสังคมีสาระนังวรังเอเตนาสารชวเชนัสโสติเมโวตุสัพพุทังมุสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอธายิสัพพักนิหนังปูเรตวะปานมีสัพพกัตโสัมโพจิมุตตมาเอเตนาสารชวเชนมาหุนตุสัพพะทตะวะ มหาาุนิโกนัทวิายาสพานินังปูเรตว่าปารมีสภาปัตโตสมโพธิมตังยตินะสัจวัชเชนมาวันสัปัตโว่ามหาาุนิโกนทวิทยาสพาปานินังปูเรตว่าปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตมังยตนาสัจวัชเชนมาวุนตุสัุปัตโสดมหาสมัยสร เอวัมีสุขการจเสมยังก็ภวาสักสูหังนาทกิโรวาุสุนิมห่าวันีมหาตาทีิสังเกนะสักพันจมไมเจอที่ทิสุขทีสักเท่วอะไรหนึงเจอละสิ่ะที่โลกธาตุอุเทห์ทับเนี่ยที่เรื่งนีสุขที่ตาาหัวนังเอ้าภาวาสักสบห้านาทีก็พิโรวาตุสุขเมหมาวันนีมหาตา พิจารณสัคันจะัม่เัี่กัสะอิสสระว่อะรหนเิทัสสจะรูาเียวทาที่เทวเยงดูในสันพปติการวันทะคะวันนังทัศนายทิจารสังจันจะยันมู้น้ม่ยันเยนะภพระวาเป็นิพะสังกมือยามื่อสังกัิตว่าพระวะโตสันกิเตวัจเจภาะาเสยามาเจ้ากู้ตเา

ภาวนาสมิเทยพายาสมาทานกตทำหมันทำใสมยันเขาจิเยวอัปราชิวสังคจิตเขาอัปราชิวตาเพาเขาตวสังค์จิตจมันังยังฟัิตจขาคพดขสมาดังิตใจแต่อราิว่ามันคือสัง่วเนเดียร่านิดว่ามันกยังนิรันดิตใจานิขอัปราชิวตาเพาาตสังคิตจมันฟังยังฟัิตใจเขาคิเขตสมาังิตใจแเราคิดว่ามันส

khất sở ta thì ta các tăng các sở này khi phụ sánh khanh dậy về thì tây phước không về hạ xuống và khi tận mất thana ở ra hắn tôi sống mà sống phước tha khi sống thì các con ta năng khi tạo quả đó mai về bất thế bất ta sanh như vậy thì ta hạ xuống sớ về thá thì mai hắn ê thả dậy về thì tây phước không về không sánh khanh ra các tận mất thana ở sống sống ta năng เอตาพระาม่เยาวเทวะทาสันมิตราภูสันติสยาถาติไมร้เอตายะสัมมิตริภเวเทวกายานังยามามิติตยสัมมิติภเวเยวกายานังยามามิเตสสัมมิตริภเวเทวกายานังยามามิสนาสตสาทกมนาสิกโรตัสสัมมิเวัมพันเตติโกเตติโูภะวตปัจสูสุขภูไวตุูจา สิโลกมันก็สานียะตุคุมะกัสสิตายะสิกายีสนิขัพกรณ์เปรียกัสสเมขาปุจุสีหัสสุลีนารมังสาภิสันติโมทารามินสัสิทายุปเสนยังมะนามิดาโยภันจสเตยะตะวังยิทาภิราวาตเวกตาตุวามันติสัตาะสาวกิสาสเละเตเทวกายาภิันตาเทนิชานาภิโูเทชาตภมกุล

บริมันจะที่สังรรชาทัศนาทศกษัติ่ันทภานางาทิตปฏิมาราชายสสิสตตาปิตสโวนทนามมหลภาราขมันตชุดมันโตวันนสิโลมทัามาทนพกฆามุกิคุณสรรพิธีมันงน์จะที่สังราชาวิลงทัตน์สัสติคุณภันทนาทิ่ปฏิมาราชายนสัสิสตตปิตสเวนทนามามหาัลารามันโตชุดมันโตวันนี้มันโตเสด็จีโสโมทัศน

บุรีมรดิสังฆ์พละเทศทักน์จเนน้นไม่รูมีโกปัจเเนนไม่ดูภักดิ์วิโรจังทิสังจตาโลเทหะราชาสมุนตาจตฺโรทิสัตันันน้นไม่นทั้งสวนี้การเถราวัดเวีสังมายาวิโนทาสาอาภูวันสรีทสการมายาทิเตนทุกข์จุตุุตโตสาระชันทั้งหลวมิเสถุเด็นพันธุกนิพันธุกจปทุมันเดียวจตสูโตจาันิจตเสนหรกันทุกคานั้นโ

เนนคาราเสาสาหรอันจิตาจที่ชาติภิกษุทั้งเจนิบสาสาตวนมชอตาสิตาสุนาเตสัมมาัอยันตานานาคราชานมาสิสิปันนโตเขมมกกาสิพุโสนไรวาจาิปวยันตานาคาสิปันนาสาระนมกังสุพิกางสุท้อิราหะเทนะสมุังอุิราสิตา พาตโลวาสุเสกีที่มันตัวเสนจโนกาใปัญชามหาปิสมาอสุลาธานวิภสาเวกขจิตสุติติจาหาราตูน้มุกิสาสันจะพุทิกตาในสัจเจวโรจะนมิาสันไนสัจมาภเสนาาพัมุปาขมุสรมโยธาดิพัตตเตปุตุนังสัมุนัง อาพุทเทวะพัทธวีจเตโชวายุตตาขมุลเลาวันทเทวศูสมุจิสสัสสามิตาพุทนาคาตาูเทวายสสิโนทเสทัสากายาสเตนะนตวันนิโรภิทิมันโตสุติมันตวันขุนมันโตสสสโมูทมานาิมุภิพุนันสัติจุนังเวทุจเทวะสัลิจัสมาจติเวยมาจันทศูนวิสานเทวะจันทมาคูปุระจิตาสุเมญสุวริสานเทวะสุเมยมาคูปุระจิตานักขัดานิุระจิตาวา

สุตาคลุมาอุณาภคูเวขานสสสังคาตะไงคหาปรมุคาูเจวะวิจักนาสกามัตตารัพุชามิสกาเจะสสิโมติยังอาปาปิชโนเหยติสาอภิวาสติคาเสติภูุิากายาสักเทนามะสตวันิโนอิ่ิมันโตชุติมันโตอนุมันโตอิสสิโมมานาทิตามุิโกะนิสุลิติโนนังเขมียะภูจิตายามะคตังคายเจดสสิโนสมิตังคายนามเสท้าโยเิมาน ดีนามาจากสวรรคมา้วก็ตอยูอาคาทากปรณนิาเสันกายสพีนันต่วันนี้โดยที่มันตช่วยที่มันโตมันตแวสิ่งมทัมาาพิังพิภูนาสิบิทนสถียรทีนิกายสพนตุวันนี้โดยนามันวิาช่เยจัิสตถิสัสสาชาติมาคีาตินามานาสวงทุกเยนมุตระางั สัพมาปรมัตสุิตายที่มตสหายสัาตุสาโลติสตสตคภสารินัสาสัพพมัตกุนังมาสัพมะทกิตาติสุขปันโยชิติมัตติเมัทายโยนสัพสโสระเสริสาระภูกเจตระภัสวูติโนเดสันสัมัตอาคาหาริโตปริวาริโตเทะสกพเพภิคันเตสินเทเทเมสัพพมัตตมาราเสนาภิตามิปัญสัตตัตสัมมันทิยาวิถักษันขัตถานะกัพัมัตตาปุถวาริธรรมาวุโมก จิ่งทตมหาเส้นงตังเสนนเพศอิบปนาที้มาจะสร้งกระตวนุพันธ์นักวังที่ท้าายวสมีกถังยนโตสวิุโก về thao số về thao và tự sáng khởi thoa sẽ nhà mới xây căn cứ sát ở kim gia dao vũ quốc tử hoa sáu sáng xây đất đê mà là xây nhà phía căn ta tế sáng ngang thành phía chùa để xa tập cổ mắt và luôn sát hoa phía khách từ sáng sang nuôi trở lại thì cả công sáng luôn mang thủy sinh xây dựng sát chế xuất sáng tham vào cái gia tùy thái sát sinh non một thân tự sáng vui tươi sáng và sáng nỉ trên โมุูมิภูเทศสาระตัณหาธรรมิจเจชัพปสิทธิปสิทธิเทวานารายะปราเมสราสิกิพุทธเจ้อินตาจจตุโลกะคัมทีร์รัาขังสมิธาพตทุมภะข้าจะสกามะชัยะปสิทธิวัาวันเจตชายนะชายะธารันีทารันีทาพิท่าีละจีะชายะชายะกัคลละตนนิชายไรสเสนะเดือดาจากรเนาละ ชายชัยัคำเพรละสงกีนาเกียนท่นาสีปิสาจกูตะการีชาใชัยชัยถึงมุทตาโรทีชยชัใช้ยสินหีสาธาหนมุกษาชายชัยช้ยแวาุณน้มุกษาตาชายชัยชัยถึงาทีนาถ้าเกิดทางถกช้ยชัยชยข้าเชญคนมุติรสุขระพิชงศีหาพยาข้าทปาชยชัยชยวาุนมุกยาตาสิกัสสุกสนาลี หัวน้าสี่เนอ่งหัวหน้าทีสยี่สามยีสิบ้าสิบ้าชีวิตชายช้ยยี่หนึ่ร้อยี่รเลยสิบสามสิบจยีชายยี่หนึ้อสมาสินสาใชายยชายยมังกราดเดนยาวกว่าเคยช้ยยชายีว่านยเกยชายยีชายยี่รักเาสุราพิเศชปชายช้ยชายภูมิเขาขนาใชายชายชัยไร้สารพิษชายชายชายย้ปุโรหิตสัพพันชายชายชายหังปุจิกุตุสัง ช่ยใช่ยไม่เถสุโราหัวรหัเดนเทวาใช่เง้ยใช่เงี้ยทำมาสุรักโคใช่้ยใช่งียหนาโควิรเดินโควิดไปโคฉันที่มาได้ยินทศเวรติโยจะคูเวโรวัดดุโนกิตาในขีไวโยจะพาช่วยงคุมาโรท้าเตระถ้าโกอัตชัมหาเทวาสิกิตา菩萨เทโยอิสีโนสาวก迦 สัพพใช้ให้ราโมโหวันเตเตใช้ให้ำโมจะสังโกจะทัศสัาโรจะใช้ให้ฟังวีเตนาใช้เตเชนะใช้สุทธิวันเตเตนะพุทเตเชนะโหติเตใช้ให้มังคลังชชยโยปิพุทธัสสิีมตโตยังมารัสสัพปิมตุราชโยโูโกสยัมโูทิมันเทปโมทิตาใช้ยหตาคะโมคะนังเหตโยชโยพุทธัสสิีมตโตยังมารัสสัพะปิมตุราชโย โอโคสยัมโพธิมันเทภโมทิัยชายะตุทัยท้าข้นางมิสิโนชายโยปิพุทธัสสิลิมัตโตอายังมาลัสสัจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทภโมทิัยชายะตุทัเท้าข้านางมิสิโนชายโยปิพุทธัสสิลิมัตโตอายังมาลัสสัจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทภโมทิัยชายะตุทัยสุคนะั้านางมิสิโน ใช่โยปิพุทธัสสิริมัตโตเอญมาลัสสสภาริมัตโตปราใชโยอุปโภศยามโพธิมันเทปโมทิตาใชยะตระทานาทัคนนาเมืิงสิโลใยโยปิพุทธัสสิริมัตโตเอญมาลัสสสภาริมัตโตปราใชโยอุปโภศยามโพธิมันเทปโมทิตาใชยะตระทานสัพพะมัคขนาเมืิงสิโลใชยนตุโพทิยามูเร สักยานังนันทิว่าเทนุวังวังวิชโยุิเชยาสิเชะาังกเลีปะราชิปันนัเจสีเสตังตัวะเลีะอภิเสเกศกบุพานังอะัปโตกมุทัสกินาขะตาสุมังสุภะคาทังสุะทัสุขนสุมตุสสุวิทังครว่าจารีสุปะทักขีนงไกยธรรมวาชากรรมนงะทักีนางะทักีนางม่รู้ธรรมวะนี้ทุกขะทักีนางะทักีนางจตวรรณะธันมภะเทปะทักีเน เทอทละตาสุขิกขายิ้นหาคือทัศนเสนอโรคาสุขิกาะวตสหัสเปยยกิพิสุนันจุปนตุเยเทวาอาศิมฐานเนที่้าติานิการสกาวุจุสุขิตาวุตุดสัพพะทาระคันติสัพพะสกานังรัันติเชนัสวสุนังยาคาจิวัตนาเตสังสุเปปุเรตุมโนระคา นัตะการเพื่อวัชสงจิดวัชสงวสาวราหตาโลคาจุปัตวะเป็สังวารเรตจสัพตากายสุขังจิตสุขังอรหังตุยะธารรหังมาสวดธรรมนิยามสุตังเวเมสุตังสังเกยพระวะสาวะิยังไงละติเชตวันีอนาจะพินทิจตสารามีฐาะโคภวะ พิคุนมันเสี่ยคิ่ะทันเตืเตวิุพระวะตจะสสูงสงพระวายกตถโวจาพปะทาวภิคุเวทธาะทานังนุณพระทาวธาาานางสิทาวสานาตุธรรมติธาตธรรมวิิยามะตาสัพเพสังขารานิจาติตังกระทาพุทเาพิสมพุทธิเอิสมพุทธิตวาิสมเทวะ กาทีสติเท้เสปัญญเติปัสสเติวิวาสเติวิภัสติตาเนโรติสติสังขารานจจติปัสสะญาพิกเวตถาขจานังยุปัาวาถาขจานังติทาวะสาถาตุธรมติตตาธรรมนิยามตัสสะทิสังขาราทิขาติปัสสะตาขจโติกษุชนพุทธิภิกษุเนติภิสัุชนพตวะเนตางเจติสิเสติปัญญเตติปัสเตวิวาเตวิภัสติารนิโติสติสังขาราทิขาเ สุภาทาวาทิโเวตธาคตานังนึกสุภาทาวาตธาคตานังสุตาวสาคาตุสมมะติสทตาวาชมมนิยามะตาสเปตมานิทาติตังสุาคตุอธิสัมพุชติพิสเมตเิสัมพุชตตวากิสเมตตวาจิตติเตเสติพันนิเตติปะเถเตวิวาเเตวิภาชิตเตตานีโรติสเปตมานิทาติธัมโวจักภะกวาตมมนาเตปิคูภะกวาตภวสิตังอภินทุนติ มือสวดท่าตีกรแตคาถาติตังนานมาข้ามือยันุปฏิตั้งแค่อะไรก็ตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรพูวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเนื้อตีทำไปที่นันตังอับปังจารนาก็ตั้งสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมะตัาคะทวีกสติอสังยูร่งอสังคุปังตายทวีธรรนุกูลเฮเยผูใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ้งแจ้งไม่งอนยันคอนแทนเขาควรพ่อปูในการเช่นนั้นไวเชจเอว่าติดจะมาตัันโกชัญญามาณังสิเวความเพียรเป็นก in nice ok an in ิจที่ต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้รุ่งนี้นั่หินโอสังฆารันเตนหน้ามหาเสเนนะามัจจุนา พราะก,การขัดเย้นต่อมัจุราซึ่งมีเสน่งามากย่มไม่มีสำหรับเราเนวังวิหาริมาตำเป็นัวรัศมีทันพิทังทาง,ทง,งเวะเทะ่กัรัตโตตุสังโตอาเชเทมุนิมุนิผู้สงบย่อมข่า,ขาียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอดยวแม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมโสวดธรรมสังเวคะปัจเจเวขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามประทระท,ทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปประมัมนามประทัทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตกาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนวาวสังมาัยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสนานังมีชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมียนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมระ,ะนังเมียนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวทยังกายโยอจริรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญ,ญาณนขันปรสาสจาริญญาณชุดโตอันเขาจึงเสียแล้วอาทิเสสติ จากนอนทับวัทวิงซึ่งแผ่นดินกต่ลิงข้ารังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนคืนนือรัดทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อัน,นิจจาวัาจะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอะอุปาาวะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตตวานิโรชันติเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เสังบูปสมโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุดอย่างยิ่งสเพสัตสต,ตามารันติจาว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสูจามาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังวริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอธังสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย อสวดแม่ตายังกิงจิตยังกินจิตก็แสดงกำมังสัพเพหิพัตเตหิกตังคุณยังโนอนิโมทัเตสนัตุคนโตเทวะสมิงคาเนยทิกาตาอิฆายกาสท้าวุนตุสุขิตาหุนตุทุขาปมุนจันตุมาตาปิกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสัพเพยาติกาสิกาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสัพเพยาติกาสิกาหุนตุทุกขาปมุนจันตุ สัพเวสาสัพเพยก้าสัพเพเิธาสุขิตาหุนตุทุขาปมุนันตุสัพเพอาจาริยุปัชายสุขิตาหุนตุทุขาปมุนันตุสัพเพนัตตาสุขิตาหุนตุทุขาปมุนันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุขาปมุนันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโววสวดบชาหลวงปู่ทวดหนูโคติสตัวคันติมายะอิติภคะวาหนูโคธิสตัะคันติมายะอิติภคะวา นโมโ,โธทธิสัตว์ัวอาคันติเมญะอิทิภะคะวาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทุปเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงต,งตาธรรมะธานีนักวันจุติปุาาาาชาาาิตาเกิดทิ้งกะโรนเตธานิทานละมันทะเลเทราจัลมาชาวนกกาจพิกาวะสาธามิกาทานัปุติอุปัสสา ขามจะเทศน์นิพานจะอิสระสัพพะนิพุาสุิทาผูะวันจิเตอชะลาผู้ชายเยปิจาันทะสัมผวาสังเสริชาตาทวุพปปาติกานิยานิกธทำมวระกิตจเตสัพเพปิทุกขัสสะการุตสังเถยังคาตสิราสังโมธรรมะราจักภูราทังโฆวัตุสมัคโคว่าทายจิตตายจันอเมรักตุสธรโมสัพเพติธรมมุาลิโ มุทิภสัมาบุญในยามาทำเนอะไรกปควรจะเตะสน์งาหุนที่สัตว์เป็นปีศาจหนูพูดจะสอนเสนสมมาทารังคุยสุนโตบาลเทวุปวสตุมุทิภพภาวะยศทานาสมิตงณีตุเมทะนิมัตตาปิทาจาระชานิจังระคัมติร์ปิตาคังเอวังชมีนราชานุปชาโรทัณฑ์จิสอบพะทางเทวตามีโยชนคาถา ขปาพตาจะนิทุขาพยาปามัฒตาชนิดพยายามศึกษาปัฒนาชนิดศึกหตสัพเพติานี้อยตาตาสัมงให้ิสัมภะกพงทานสงสัพเพเทวานิโยันติสำเพะสัเปะจิสยทธิอาทานังคันตัสัตยยจสลังรักขันตุสัเพ็จาวนาพิตวตัันตุเทวตาขาตาสุบังคะลคาถา หัจิสอฟังสิมังคลังระคันติสาวกเทวอตาสาพพุทธานุกาวีนะโสติหุมตินีรันตะลังหัวจิสฟังสิมังคลังระคันติสาวเทวอตาสกธรรมะลูกพาวณโสิหัวจนีรันตะลังหุวจิสาฟังสิมังคลังระคันติสาวเทโตทสพสังฆารลูพวณโสทิหัวติตนีรันตลังสาพพุทธาพระพุทธาพเจ้านเะนยงพระลังกรหันตานัจเตเจนัดทั้งเป็นทางนีสัพพส สัพเพุทธาภระพตาภเจกันันยังภะรลระอหันตานันจเตชเชนะคังเป็นธงรมิสัพพิโสสัพเพุทธาภระตาภเจกันันเจยังภะลรหันตนันจเตชชนะคังเป็นธงรนิสัพพโสสัพเพุทธาภระปต้าภเจกันันจียังภะรระหันตานันจเตชชนัะคังเป็นธรรมิสัพพโสสัพเพภูธาภระปต้าภเจกันันจยังภะรระหันตานันจเตชชนัะคังปนธรรมสัพพโส สัพเพปุท้าภราพต้าปิเชกนันเจยังภรากรหันตานันจเตยเชนละทังพันธามิสัะพิโสสัพเพปุท้าภราพต้าปิเชกนันเจยังภรากรหันตานันจเตยเชนละทังพันธามิสัะพิโสสัพเพปุท้าภราพต้าปิเชกนันเจยังภรากรหันตานันจเตยเชนละทังพันธามิสัะพิโสสัพเพปุท้าภราพต้าปิเชกนันเจยังภรากรหันตานันจเตยเชนละคังพันธามิสัะพิโส ได้อำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เสด็จสาธยาพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าอน้อมเกล้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชนินีนาถพระบรมราชนนาชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จส่วนสวรรคาลัยขออานนี้ส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสักพระสิริมงคลแก่แข้าพาเจ้าให้แค้วลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีหนารายได้สุดเจริตมั่นคงเป็นสมัยชี่ิมันชอบทำคำว่าไม่มีอุดหยาดจนขอยาดได้มีแต่ข้าพเจ้า พระพจารณามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในมูลมเดชพร็สัมมาสัมพุทธเจา้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอแท้เทวดาทั้งหลายผู้ได้นิโมจนาสาสาร์นนในการใงนกุศลนีน้ปรดประสิทธิศาสตร์พรน้ำส่งอนุภาพแห่งมวคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิกายาสถีแล้วฝ่ายทายและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิบอมุตได้จะสร้างขึ้นให้ผิวได้พุทานุภาพจวนา,พานุภาพวิริยานุภาพอนศักดิ์สิ ทำในผลให้เป็นสิริอมองคลแก่ผู้คกอบครองและบูชาทุกประการเทือน